กรรชัยไม่ทนโต้กลับทนายประมาณเรื่องนี้โกรธจริง สวนกลับทนายดัง ภายหลังที่ฟิล์มรัฐภูมิพร้อมด้วยนายประมาณ เรืองวัฒนวณิช ทนายความเดินทางเข้าพบตำรวจรับทราบข้อกล่าวหาพยายามกรรโชกทรัพย์กับหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัย ปมคลิปตบทรัพย์ 20 ล้าน โดยบางช่วงบางตอนทนายประมาณให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าไม่เข้าองค์ประกอบความผิด ผมไม่เห็นมีข้อความไหนที่หมิ่นประมาทคุณหนุ่ม ที่คุณฟิล์มไปใส่ความคุณหนุ่ม ให้คุณหนุ่มเป็นคนไม่ดี งานนี้หนุ่มกรรชัยก็ได้โต้กลับทนายทันทีว่า ถ้าผมขอยืมชื่ออาจารย์พูดว่าติดต่ออาจารย์ไว้แล้วอาจารย์เรียก 20 ล้าน เดี๋ยวเขาทำคดีให้ ทั้งที่อาจารย์ไม่รู้เรื่องเลย อาจารย์รับได้ไหมครับ จะให้ผมไม่โกรธได้ไง เอาชื่อผมไปอ้างว่ากรรชัยเรียก 20 ล้าน แลกกับการมาออกรายการโหนกระแส ผมถามว่าถ้าวันนั้นผมไม่ได้เอาคลิปมาเปิดเองในรายการนี้เป็นคนแรก แล้วถ้าปล่อยให้คลิปนั้นมันถูกตัดถูกซอย แล้วคู่กรณีผมบางคนเอาไปเปิด แล้วบอกว่ากรรชัยร่วมด้วย ผมจะเป็นยังไง หรือต้องรอให้ถึงวันนั้นก่อน ผมถึงจะเรียกได้ว่าเป็นผู้เสียหายหรอ เพราะในคลิปบอกชัดเจนว่ากรรชัยเรียก 20 ล้าน แล้วผมไม่เสียหายตรงไหน ผมถามแค่นี้